เรามาดูอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave 500 วัตต์ เป็นวงจร Pure Sine Wave นะครับ ตัวนี้ 500 วัตต์ หม้อแปลงจริงๆหม้อแปลงลูกนี้ได้ประมาณ700 วัตต์นะครับแต่ผมตีเผื่อไว้เผื่อลูกค้าไปใช้เกินนะครับผม500 วัตต์ max 700นะครับ อินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์ครับ ขาเข้า 12 โวลต์หน้าจอก็จะเป็นแสดงผล ไฟขาออกตอนนี้ออก 224 โวลต์ ตอนนี้ยังไม่มีโหลดก็คือแอมป์ยังไม่ขึ้นนะครับเฮิร์ตซ์ก็ 50 เฮิร์ตซ์นะครับ ได้ 50 เฮิร์ตซ์ทีนี้ผม test จาก แบตเตอรี่ ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่มาที่ 12.7 โวลต์นะครับ ไฟแบตเตอรี่ 12.7 โวลต์ ก็เอามาเข้า ที่พอร์ต รับไฟ DC นะครับ ตอนนี้ก็แสดงผลอยู่ที่ 200 ขาออกเป็น AC ที่ 224 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 500 วัตต์ 500 วัตต์ของ Comson ด้านในก็ประมาณนี้ครับมีพัดลมระบายอากาศ เป็นวงจร Pure Sine Wave นะครับ ก็มีตัว คอย ก่อนที่ไฟจะเข้าหม้อแปลงนะครับ คอยลดกระแสนะครับตัวนี้ อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave 500 วัตต์ของ Comson ครับ ด้านในก็ประมาณนี้ครับ ด้านในประมาณนี้หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ กล่องตัวนี้แขวนได้นะครับแขวนตามผนังได้ วงจรนี้มันจะ save ตัวมันเองครับถ้าไฟ DC จ่ายมาต่ำกว่า 9 โวลต์เขาจะตัดทันที save ตัวเขาเอง แล้วถ้าเกิน 16 โวลต์ DC เขาก็จะตัดตัวเขาเองครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นหม้อ อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ไม่มีพังไม่มีเสียครับ เพราะบนวงจรเขาก็จะ save ตัวเขาเอง คือถ้าไฟ DC มาต่ำกว่า 9 โวลต์ เขาตัดเลยครับ ตัดแล้วก็ต่อใหม่ แต่ถ้าเกิน 16 โวลต์ DC เมื่อไหร่เขาก็ตัดอีกตัดแล้วก็ต่อใหม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าอินเวอร์เตอร์ลูกนี้ ของ Comson รุ่น Pure Sine Wave พวกนี้ จะเสียหายจะพังนะครับไม่มีพังครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave Comson รุ่น 500 วัตต์ เราก็จะมีทั้งหมด มีเริ่มตั้งแต่ 200 วัตต์ 300 วัตต์ 400 วัตต์ 500 วัตต์ 800 วัตต์ 1,000 วัตต์ 1,500 2,000 แล้วก็ 3,000 แล้วก็ max อยู่ที่ 5,000 วัตต์ครับ อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave Comson นะครับ ถ่ายให้ดูด้านในก็ประมาณนี้ครับ มีพัดลมระบายอากาศ หม้อแปลง EI ครับ อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave Comson ครับ